ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการ เจ้าพระคุณสมเด็จ พระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ประธานผู้ก่อตั้งมูลนิธิสถาบันพลังจิตตานุภาพที่เคารพอย่างสูง เรียนท่านผู้ดูแลท่านอาจารย์เรสาท่านครูพี่เลี้ยง แล้วก็สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาทุกท่านเลยนะครับที่สามารถนะครับเรียนนะครับมาถึงเทอมที่สองแล้ว นะครับ แล้วก็ สามารถที่จะเรียนได้ต่อเนื่องนะครับเป็นขึ้นมาเทอมที่สองนะครับซึ่งเราก็มีการเรียนรู้เนี่ยสามเทอมนะครับถ้าเราผ่านเล่มที่สองแล้วนะคงจะไม่มีปัญหานะครับนักศึกษาก็ขอให้กำลังใจกันนะครับ กับผมนะครับนายอนุวัตรโสภานะครับก็รู้สึกยินดีที่ได้มาเป็นผู้นำเสนอการบรรยายของสมเด็จพระญาณวชิโรดมนะครับหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรของเรานั่นเองนะครับวันนี้เป็นหัวข้อที่ สองจุดหนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด สมาธิกับการทำงานครับ ตามหนังสือหลักสูตรครูสมาธิเล่มที่สองหน้าที่ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสามครับ แล้วก็เราจะได้ฟังเสียงบรรยายของพระอาจารย์หลวงพ่อ สี่สิบสี่นาทีสิบแปดวินาทีครับ วัตถุประสงค์นะครับเราจะเรียนรู้ในหัวข้อเรื่องนี้นี่เรื่องสมาธิกับการทำงานนี่ก็เป็นหัวข้อที่สำคัญนะครับเป็นหัวข้อที่น่าสนใจเพราะเรามาฝึกสมาธิแล้วเนี่ยจะทำให้การงานของเราเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับเราก็มาลองศึกษาดูว่า สมาธินี่มัน เกี่ยวพันกับการทำงานได้อย่างไรนะครับ นักศึกษาก็เมื่อเรียนจบในประเด็นนี้ในหัวข้อนี้แล้วนะครับ นักศึกษาก็จะสามารถบอกได้ว่าสมาธิเนี่ยจะช่วย พัฒนาสมรรถภาพของใจเนี่ยได้อย่างไรนะครับ และก็จะอธิบายได้ว่า สมาธิเนี่ยมันพัฒนาสมองได้อย่างไรนะครับนี่คือความสำคัญของสมาธิครับสมาธิเนี่ยจะช่วยพัฒนา สมรรถภาพของใจแล้วก็สมาธิจะพัฒนาสมอง ของเรานะครับซึ่งทั้งสองอย่างทั้งสมรรถภาพของใจ และสมองนี้นะครับ นะครับ จะช่วยให้เราเนี่ยทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับซึ่ง จะมีเนื้อหาดังนี้นะครับก็คือการปรับปรุงความนึกคิดเพื่อทำงานนะครับ ข้อที่สองก็คือ สมรรถภาพของใจกับการทำงานนะครับสมรรถภาพของใจอย่างไรถึงจะจะสามารถให้เราเนี่ยทำงานสำเร็จนะครับแล้วก็สมาธิพัฒนา สมรรถภาพของใจ สมาธินี่มันจะช่วยพัฒนา สมรรถภาพของใจอย่างไรบ้างนะครับ ประเด็นแรกก็คือนะครับ การปรับปรุงความนึกคิดเพื่อทำงานนะฮะ ในการทำการทำงานของเราแล้วเนี่ยเราต้องใช้อารมณ์ เราต้องใช้ความนึกคิดนะครับเขาเรียกว่าอารมณ์หรือความนึกคิดนะฮะ ความนึกคิดต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะต้องมาปรับปรุงซะก่อน นะครับมันถึงจะออกมาเป็นการเป็นงานได้ ถ้าหากว่าอารมณ์ที่ไม่มีการปรับปรุงนั้นมันก็จะทำการงานไม่ได้มันก็สเปะสปะไปตามเรื่องนะครับคิดนู่นคิดนี่ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราสามารถที่จะ กลับมาเป็นการเป็นงานได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องปกครองหรือเป็นธุรกิจหรือโรงงานบริษัทหรือครอบครัวอะไรต่างๆนี้นะครับเราก็ต้อง พยายามปรับปรุงให้มันออกมาเป็นการเป็นงานได้นะครับ แล้วใจเป็นผู้ปรับปรุงความคิดครับใจเป็นผู้ปรับปรุงความคิดเพราะว่าใจนี้เป็นผู้ปรับปรุงนะครับก็คือว่าปรับปรุงให้อารมณ์อันนี้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมันถึงจะเป็นงานเป็นการได้นะครับเช่นเราจะตั้งโรงงานทอผ้านะครับ การปรับปรุงก็ต้องปรับปรุงด้วยหลักวิชาการนะครับว่าการทอผ้าจะทำอย่างไรจะต้องมีอะไรบ้าง การตั้งโรงงานทอผ้านั้นก็นับตั้งแต่การสร้างโรงงานขึ้นนะครับนับมาตั้งแต่ความคิดแล้วก็ต้องไปสั่งเครื่องอะไรมาและจะต้องสั่งวัตถุดิบมาจากไหนมีคนงานทำเท่าไหร่ต้องมีผู้จัดการต้องมีแคชเชียร์ต้องมีหัวหน้างานต้องมี engineer หรือว่าต้องมีเทคนิคต่างๆนะครับพวกนี้เราต้องคิดแล้วต้องปรุงมันออกมานะครับอันนี้ก็จะเป็นความนึกความคิดไม่ใช่อารมณ์สเปะสปะครับ และประเด็นที่สามนะครับในการปรับปรุงความนึกคิดเพื่อทำงานนั้นก็คือว่าใจต้องมีสมรรถภาพนะครับ การปรับปรุงก็ชื่อว่าเป็นงานของใจเพราะใจจะต้องทำงานนี้ทุกขณะแห่งอารมณ์นะครับต้องเชื่อว่าต้องใช้ใจนี่เป็นผู้ปรับปรุงเพราะฉะนั้นการปรับปรุงใจนั้น ต้องมีสมรรถภาพครับ สมรรถภาพคืออะไรครับ ความหมายของสมรรถภาพนะครับสมรรถภาพของใจกับการทำงานนะครับความหมายของสมรรถภาพก็คือ นะครับ เป็นผู้ที่ได้เรียนรู้วิชาการต่างๆเป็นผู้มีประสบการณ์มีความชำนาญหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นเราจะทำในเรื่องสิ่งใดนะครับเราก็ต้องมี ประสบการณ์มีความชำนาญมีหลักวิชาการต่างๆเขาเรียกว่าสมรรถภาพของใจครับ สมรรถภาพกับ สมรรถภาพของใจกับการทำงานข้อที่สองก็คือใจนี้จะเป็น คนเก็บความรู้นะครับใจนี้เก็บความรู้เป็นสมรรถภาพนะครับ เพราะว่าสิ่งต่างๆนี้จะอยู่ที่ใจของคนนะครับ แล้วก็ คนนั้นก็จะได้สร้างภาพหรือว่าอุปสงค์นะครับที่สร้างสร้างไว้ในใจ นะครับถ้าเขามีอุปสงค์ทางด้านการเกษตรเขาก็ไปทำเรื่องการเกษตรเขามีอุปสงค์ด้าน การแพทย์นะครับเขาก็ไปทำเรื่องวิชาการแพทย์ซึ่งสิ่งเหล่านี้นี่ก็เป็นผู้ที่ต้องเรียนมานะครับก็สะสมไว้ที่ในใจของเรา สร้างเป็นประสบการณ์และความชำนาญนะครับ ท่านบอกว่าถ้าสมรรถภาพไม่แกร่งพอ ที่จะทำในสิ่งนั้นๆได้นะครับก็จะได้เพียงแค่คิดนะครับเมื่อได้แต่เพียงแค่คิดก็ไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นมันต้องมีสมรรถภาพ เมื่อมีความคิดแล้วก็ต้องมีสมรรถภาพมีความรู้นั่นเองนะครับ ประเด็นต่อไปนะครับ สมาธิสามารถพัฒนาสมรรถภาพของใจได้ เพราะอะไรครับ เพราะว่า สมรรถภาพของใจของเราเนี่ยจะมีความแตกต่างกัน ซึ่งเป็นไปตามธรรมชาตินะครับธรรมชาติใจของคนเรามันจะมีสมรรถภาพที่ต่างกัน ก็จะมีการแบ่งชั้นของใจนะครับที่จะต้องมาปรับปรุงอารมณ์ บางคนก็มีความแกร่งของใจสูง นะครับบางคนก็ มีความแกร่งของใจ ต่ำนะครับบางคนก็มีความแกร่งของใจพอสันประมาณนะครับหรือว่าปานกลางนั่นเอง ก็จะสามารถคนมีความแกร่งของใจสูงก็จะทำงานที่อยู่ในชั้นสูงนะครับ คนที่มีความแกร่งของใจต่ำก็จะได้เฉพาะเรื่องชั้นต่ำนั่นเอง นะครับ แต่ว่าสมรรถภาพเหล่านี้นะครับเราก็สามารถที่จะพัฒนามันได้นะครับพัฒนาได้ นะฮะ พัฒนาอย่างไรครับนะครับ ก็คือมาสร้างพลังจิตนั่นเองนะครับพลังจิต นะครับ เรามาทำสมาธิเนี่ย ก็จะเกิดพลังจิตนะครับพลังจิตก็จะเก็บไว้ที่ใจนะครับ ก็จะสามารถจะแก้ไขใจมนุษย์ที่อ่อนแอให้แกร่งขึ้นมาได้นะครับแล้วก็เป็นกำลังภายในนะครับเพิ่มสมรรถนะ สมรรถนะของใจขึ้นมาได้อย่างแท้จริงนะครับ บางคนที่มีสมรรถนะสมรรถภาพต่ำนะครับเมื่อทำสมาธิมีพลังจิตแล้วสมรรถภาพก็จะสูงขึ้นอย่างเช่นพระอาจารย์หลวงพ่อนะครับท่านก็ได้ยกตัวอย่างของตนเองขึ้นมานะครับ เพราะว่าท่านก็เป็นแค่ เด็กเลี้ยงวัวเท่านั้นเองนะครับแต่ทุกวันนี้เมื่อท่านใดมีพลังจิตท่านก็สามารถประสบความสำเร็จนะครับในชีวิตของท่านนะครับเพราะนั้นก็อย่ายอมแพ้ครับบางคนยอมรับธรรมชาติของใจของตนเองยอมแพ้ง่ายๆนะฮะ แล้วทีนี้ สมาธิก็จะพัฒนาใจของเราครับเมื่อเรามาทำสมาธิแล้วเนี่ย สมาธิก็จะพัฒนาการควบคุมจิตใจของเรา นะครับ มี สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าถ้าเราสามารถควบคุมจิตได้เนี่ยนะครับ เราจะ ประสบความสำเร็จ ถ้าเราควบคุมจิตไม่พอเพียงแห่งความต้องการเนี่ยก็อาจจะเกิดท้อถอยกลางคันหรือว่าหมดกำลังใจไป แล้วก็จะเกิดความผิดพลาดถ้าเรามีพลังจิตเพิ่มมากขึ้นนะครับก็จะเพิ่มการควบคุมจิตได้มากนะครับใจก็เกิดสมรรถสมรรถนะขึ้น แล้วก็ ปกติแล้วเนี่ยนะครับตามธรรมชาติเนี่ยการควบคุมจิตก็ไม่เพียงพอนะครับ สมรรถนะทางจิตก็จะด้อยลงไป มีคำกล่าวว่าทำไมว่าพระพุทธเจ้าจึงเปิดโลก คำว่าเปิดโลกของพระพุทธเจ้านั้นนะครับท่านไม่ใช่ส่องแสงสว่างอะไรต่างๆนะครับแต่ท่านบอกความจริงที่ว่า ทุกคนเนี่ยต้องสามารถที่จะควบคุมจิตได้นะครับ ผู้ควบคุมจิตได้ สามารถที่จะมีความได้เปรียบอะไรหลายๆอย่างนะครับจิตก็คือผู้รู้นั่นเองถ้าเรา ได้ตัวผู้รู้นะครับจับตัวผู้รู้ได้นะครับเราก็ควบคุมผู้รู้ได้เราก็สามารถที่จะสั่งผู้รู้ได้นะครับอันนี้เป็นข้อได้เปรียบอย่างมหาศาลนะครับแล้วก็ จิตนี้มีพลังมหาศาลนะครับ นะฮะ ประเด็นต่อไปครับ สมาธิพัฒนาสมรรถภาพของใจ นะครับข้อที่สามก็คือสมาธิจะพัฒนาสมองเราก็ทราบแล้วว่าสมาธิให้พลังจิต นะครับพลังจิตนี้ก็จะมา พัฒนาสมองครับทำให้เกิด smart brain ขึ้นนะครับถึงแม้เราจะมี ไอ คิว ต่ำแต่เมื่อทำสมาธิแล้ว ไอ คิว ของเราก็ จะมากขึ้นนะครับหรือว่าความเฉลียวฉลาดก็จะมากขึ้นเพราะว่าอะไรครับถ้าเราควบคุมใจได้ดีก็จะกลายเป็น smart brain หรือว่าความเฉลียวฉลาดนั่นเองนะครับผู้ที่สามารถควบคุมจิตได้ดีนะครับก็ว่ามีพลังทางจิตนะครับ ถ้ามีสมาธิไปทางจิตมากเนี่ยครับเราก็สามารถเอาตัวรอดได้เพราะว่ามีความจำเรียนก็เรียนเก่งนะครับไปทำงานก็มีความฉลาดมีไหวพริบปฏิภาณไหวพริบที่จะทำงานให้ประสบความสำเร็จนะครับ สมาธิพัฒนา สมรรถภาพของสมองอีกประเด็นก็คือว่านะครับสมาธิจะชะลอความเคลื่อนไหวของคลื่นสมองนะครับ เพราะว่าการทำงานเนี่ย มันจะเคร่งเครียดนะครับ การทำงานนี่ต้องใช้ความนึกความคิดนะครับ ก็จะทำให้สมองเนี่ยสั่นสะเทือนนะครับสั่นสะเทือนมาก เมื่อสั่นสะเทือนก็จะเสื่อมสภาพเร็วกว่ากำหนด แม้ตอนเวลาที่เราจะมาพักเราก็ต้องมาคิดนะครับมีอารมณ์ จะพักก็ไม่ได้พักก็ต้องมานอนคิดนอนฝันนะครับสมองก็ไม่หยุดการทำงานเมื่อไม่หยุดการทำงานก็จะทำให้เสื่อมสภาพถ้าเรามาทำสมาธิสร้างพลังจิตนี้พลังจิต เหล่านี้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ย สงบนะครับจิตสงบคิดก็คิดในเรื่อง เวลาคิดเราก็ คิดนะครับเวลาเราหยุดคิดเราก็สามารถจะหยุดคิดได้เวลาเราที่จะพักผ่อนเราก็พักผ่อนได้นะครับเราสามารถที่จะสั่งจิตได้นะครับเราไม่เหมือนคนทั่วๆไปผู้ที่มาทำสมาธิจะไม่เหมือนคนทั่วๆไปนะครับเวลาทำงานเราก็สามารถใช้ความคิดเวลาหยุดทำงานเราก็ หยุดการใช้ความคิดนะครับแล้วเราสามารถหลับได้ตามที่ต้องการนะครับอันนี้คือพลังของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ก็จะชะลอความเคลื่อนไหวของคลื่นสมองเมื่อเราจะคิดอย่างไรก็คิดในเรื่องเดียวนะครับเรื่องเดียวเราก็ใช้ สมองเฉพาะเรื่องนั้นนะครับไม่คิดเป็นสเปะสปะนะครับ แล้วสมาธิที่เหมาะแก่การทำงานนั้นก็คือสมาธิตื้นนั่นเองนะครับสมาธิตื้นก็คือสติ สติก็คือการระลึกได้ด้วยความรอบคอบและมั่นคงนั่นเองนะครับสตินี้เนี่ยก็จะช่วยเราป้องกัน นะครับป้องกันไว้ก่อนหรือว่า สติที่เกิดจากสมาธินี่มันจะสามารถที่จะช่วยให้เรา แยกแยะหน้าที่นะครับ ป้องกันในเมื่อการรัดตัวและสามารถมองเหตุการณ์ได้ไกล แล้วก็กระชุ่มกระชวยด้วย นะครับ สติ นี้จะเกิดจากสมาธิที่เราทำไว้นะครับเกิดจากพลังจิตพลังจิตพวกนี้เมื่อมีสติก็จะมาช่วยเป็นสติหรือว่าตัวเตือนตัวนี้นะครับ ถ้าใครทำสมาธินะครับไว้ สมาธิก็จะสะสมพลังจิตของเราไว้นี่นะครับมันก็จะเก็บไว้ในใจสมาธิก็เก็บไว้นะครับเมื่อเราประสบมรสุมชีวิต นะครับ ก็จะสามารถช่วยตนเองได้นะครับเพราะนั้นก็บางท่านไม่ทำสมาธินะครับขาดสมรรถภาพทางใจ นะครับพอประสบปัญหาก็จะหมดกำลังใจไปเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าเนื่องจากขาดพลังงานภายในนะครับ เมื่อประสบมรสุมชีวิตเกิดขึ้นก็ มีคนถึงจะมีคนช่วยเหลือก็ไม่ไหวนะครับก็ต้องล้มละลายไปตามสภาพซึ่งก็น่าเสียดายมากเพราะนั้นผู้ที่มาทำสมาธินี่เป็นผู้ที่มีบุญกุศลอย่างยิ่งครับที่ทำสมาธิสะสมพลังจิตไว้นะครับ แล้วก็สมาธิที่เราทำนะครับพลังจิตที่เราทำนี้นะครับก็จะผสมผสานเข้ากับ งานเป็นอัตโนมัติเมื่อเราไปทำงานเราก็มีใจที่เป็นสมาธิใจพวกนี้ก็จะช่วยเรานะครับ เพราะว่าสมาธินี่สร้างขึ้นจะเก็บพลังไว้ในใจอยู่นะครับเวลาเราทำงานก็ต้องใช้ใจเราคิดอยู่ในงานนั้นตลอดเวลา เพราะนั้นก่อนที่เราไปทำงานเราก็มาทำสมาธิไว้ก่อนก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น พลังจิตสำรองนะครับเป็นสมาธิสำรองนะครับ เมื่อเราไปทำงานเมื่อเรามีพลังจิตแล้วแทนที่จะเหนื่อยต่อการงาน เรากลับทำงานได้อย่างมากนะครับอย่างน่าประหลาดนะครับ แล้วก็สมาธิตื้นนี้ก็อยู่กับใจที่ทำอะไรต่างๆลักษณะ ลักษณะตื้นนั้นนะครับท่านก็เปรียบเหมือนกับการขับรถนะครับขับรถเป็นก็ถือว่าใช้ได้ นะครับแล้วก็สมาธิตื้นนี่เป็นสมาธิที่ทำง่ายและดีนะครับอย่าง การทำสมาธินะครับในเวลาเดินจงกรมเนี่ยเป็นระยะที่ทำสมาธิตื้นได้ดีที่สุด วิธีการทำสมาธิตื้นก็คือให้สมาธิแก่ใจในเวลาอันสั้นนะครับโดยไม่กระทบกระเทือนต่อครอบครัวและการงานนะครับเพราะนั้นเมื่อเรา หลังจากเลิกทำงานแล้วนะครับเราก็มาทำสมาธิสักสามสิบนาทีถ้าทำไม่ได้ก็สักห้านาทีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับไม่ควรที่จะไปทำสมาธิลึกในที่ทำงานนะครับ ก็สรุปครับ สมรรถภาพที่ได้เรียนรู้วิชาการต่างๆเป็นอุปสงค์ที่สร้างไว้ที่ใจนะครับถือว่าเป็นสมรรถภาพของใจ ถ้าสมรรถภาพใจนี้ไม่แข็งพอก็จะได้เพียงแต่คิดไม่สำเร็จนะครับสมาธินี่จะช่วยให้ควบคุมจิตได้มากกว่าเดิมเป็น smart brain เพิ่มสมรรถนะใจของเรามาได้อย่างแท้จริงเมื่อมีสมาธิแล้วเราจึงไปรอดก็หมายความว่าสมาธิเนี่ยนะครับจะพัฒนาสมรรถภาพของใจการทำงานต้องใช้สมรรถภาพของใจนะครับเพราะนั้นสมาธิจะช่วยสมรรถภาพของใจให้เราทำงานสำเร็จและก็สมาธิจะช่วย พัฒนาสมองนะครับให้เราเป็นผู้ เฉลียวฉลาดขึ้นนะครับ นะฮะ นี่คือบทสรุปครับ ต่อไปช่วงเรื่องเล่านะครับพระอาจารย์หลวงพ่อพระอาจารย์หลวงพ่อก็จะ เล่าเรื่องนะครับประวัติของท่านในการเดินทางไปธุดงค์กับหลวงปู่มั่นสองต่อสองครับ คำถามที่น่าสนใจครับผู้ปฏิบัติสมาธิเมื่อจิตเข้าสู่พลังอำนาจนั้น เราจะทราบลักษณะของจุดพลังอำนาจได้อย่างไรเออเป็นคำถามที่น่าสนใจครับ ข้อที่สองครับอธิสมานกายต้องนั่งถึงจุดไหนถึงจะรู้อ่ะก็ลองฟังดูนะครับอธิสมานกายเป็นลักษณะอย่างไรครับก็ขออนุโมทนาบุญกับนักศึกษาทุกท่านครับ ก็ขอให้นักศึกษานะครับได้ ฟังเทปการบรรยายของพระอาจารย์หลวงพ่อครับสวัสดีครับ